อันนี้เราเรียน ในคลาสอะไรนะ ของเราเป็นคลาส Scratch ใช่ไหม
ใช่ครับคลาส scratch
โอเคจุดมุ่งหมายทำไมเลือกเรียนคลาส Scratch ครับ
เออตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้นะแต่พอเริ่มแบบเสพพวกแบบ
อืม
Red Bull ดู Red Bull T Style DMC อะไรพวกนี้แล้วแบบไอ้เหี้ย อยากเล่นได้ว่ะ เออแล้วแบบคือก็เคยแบบลองลงประกวดลองเล่นดูอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็ทำได้นี่หว่าก็ แล้วก็ได้มาเจออาจารย์พี่นัตตี้อย่างนี้ก็เขาก็แนะนำผมตลอดนะ ทุกอย่างทุกสรรพสิ่งการต่อเครื่องแม้แต่ อะไรบางอย่างครับ
<laughs> เฮ้ย จริงๆเราสองคนคือรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนมาอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่รู้จักกันนานแล้ว
ตั้งแต่ Pioneer Showroom มั้งก็สอนตั้งแต่ที่นั่นเลยนะ
ใช่ ตั้งแต่ตอนนู้นนะตั้งแต่แบบยังไม่เป็นอะไรเลยจนตอนนี้ขยับมาใช้เครื่องพวกนี้ได้แล้วอะ
ชอบเครื่องแบบนี้มากกว่าหรือชอบเครื่องแบบที่บ้านมากกว่า
เออ ตรงๆพี่ชอบแบบนี้มากกว่าครับ
แต่แพงนะ
เออก็แพงอะ <laughs> แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีก็มองไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
อืม
แต่ก็ชอบอยู่แล้วพวกนี้
คือก่อนเรียน Scratch เนี่ยแนะนำนิดนึงเนาะก็คือควรจะเปิดเพลงเป็นควร นะเสื้อเขาเขียนว่าควร ควรจะเปิดเพลงเป็นหรือ mix เพลงได้แล้วซึ่งหมิงก็ข้ามเลเวลจาก beginner ขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
ก็ข้ามมาตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็น semi professional แล้ว
นิดนึงครับอย่าเรียก semi ยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยว่ะในความรู้สึกผมนะยังต้องพัฒนาอีกเยอะฮะ
จริงๆ
พัฒนาอีกเยอะ
ก่อนมาเรียนนี่ได้งานแล้วนี่ใช่ไหมโยโร่
โยโรเอกมัยครับมาดูเล่นมาดูผมเล่นได้ ครับ
ซึ่งจุดมุ่งหมายจริงๆในการเปิดเพลงไม่ใช่รักดนตรีครับ
ใช่ครับ หญิงล้วนๆครับ เอามอบเลยยังไงมาทางนี้แล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน <laughs> นะครับก็ขอให้ทุกๆวันมีแต่ความสุขแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนแบบนี้ครับ mix เพลงได้แล้วนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมาเล่น Scratch เพื่อให้ Mixing ของตัวเองดูมีอะไรมากขึ้นเป็นไงเมื่อกี้เทคนิคเมื่อกี้ที่ให้ไปง่ายแต่ดูดี
ง่ายแต่เท่ครับ แค่นั้นแหละเท่ๆพอครับไม่ต้องเล่นยากไม่ต้องเล่นเยอะเอาเท่ไว้ก่อน
เนาะเล่นน้อยแต่ดูมาก
ใช่
นี่ minimal mixing
มินิมอลฮะ
minimal มาก
ลอบๆอะมินิมอล
โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมา พูดคุยกับนักเรียนที่นี่ครับก็เดี๋ยวจะตัดสลับภาพไปให้ว่าแบบเฮ้ยเขาเล่นเป็นยังไงนะสไตล์ไหนนะ ครับก็ไอที่ mix เมื่อกี้ไม่เอานะ
อย่าเลยพี่
ไม่เอา <laughs> โหดมากเลย
หยาบคาย
<laughs> โอเค มีแต่เพลงหยาบคายนะเราเนี่ย แบบรักใสๆรักใสๆ
ไม่มีเลยในหัว
จริงๆมีเพลงแนะนำครับเพลงชื่อเบื่อลุงข้างบ้าน เพิ่งแชร์มา
อ๋อ เป็นไงครับเนื้อเพลงขอสักท่อน
สุดสุดโอ้โห ร้องไปก็คือเซ็นเซอร์อะ
โหตูนยาวเลย
<laughs> ยาว นะครับโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ